เคี้ยวข้าวไม่แหลกเรามีอายุมันก็จะย่อยช้าเนาะถอนมาก็ไม่รู้จะไปทำที่ไหนอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ไปใส่เลยอ่ะแล้วฟันมันก็เลยห่างอ่ะ ชื่อชื่อประนอมมณีอินค่ะ ฝังรากฟันค่ะฝังไปสองซี่แล้วค่ะไม่เจ็บเลยคุณหมอบอกว่าเจ็บไหมบอกไม่เจ็บเลยคุณหมอที่นี่ทำดีบอกคุณหมอมือเบาไม่เจ็บเลย ค่ะเคี้ยวข้าวไม่แหลกเรามีอายุมันก็จะย่อยช้าเนาะธรรมดาไม่เคยดูแลฟันเลยฟันก็เลยแบบว่าถอนมาก็ไม่รู้จะไปทำที่ไหนอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ไปใส่เลยอ่ะแล้วฟันมันก็เลยห่าง ข้างหน้าห่างเพื่อนเพื่อนบอกว่าที่เนี่ยสะอาดสะอาดหน้าตามนะน้อมเธอเธอต้องดูแลฟันนะฟันเนี่ยเราต้องเคี้ยวข้าวนะเรามีอายุเราต้องทำเพื่อนบอกที่เนี่ยฉันว่าดีแล้วนะฉันก็ดูมาเยอะแล้วเขาบอกเขาดูมาเป็นสิบที่แล้วอ่ะทำดีแล้วสะอาดแล้วชอบไงค่ะก็เลย มาทำกับเพื่อน ข้างข้างขวาเนี่ยฝังไปประมาณสองเดือนกว่าละแล้วไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็มาฝังอีกข้างหนึ่งค่ะปกติอะค่ะไม่ปวดอะไม่เจ็บไม่ปวดอยู่เฉยๆดีค่ะดีมากน่ารักทุกคนเลยค่ะดีมากค่ะที่จอดรถก็สบายไม่ต้องห่วงเลยค่ะจะแนะนำที่นี่นะคะฝังรากฟันราคา สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ ทำดีมากหมอแนะนำดีมากค่ะแล้วมือเบาค่ะ นะแล้วพนักงานก็ดีทุกคนนะคะบริการดีนะคะค่ะ